สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการของเรานะครับได้ออกอากาศไปหลายตอนแล้วนะครับ และก็แต่ละตอนเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะได้พบกับคำถามที่ท่านส่งอีเมลมาถามเราแล้ว แต่ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ แต่ไม่รู้ว่าคำถามจะได้ออกอากาศเมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะรีบนำมาออกอากาศอย่างแน่นอน ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ส่งมาก็ส่งมาได้ครับ ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับ และวันนี้แขกรับเชิญในรายการของเราก็ยังคงเป็น ซี อี โอ ที่มากไปด้วยประสบการณ์ท่านเดิมครับ พร้อมเสมอที่จะตอบทุกคำถามของท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine Skyline Unity จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้มีคำถามอาจจะเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านได้เจอนะครับ เขาบอกว่าพอเขาเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย และเขาไปชวนคน จะสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปพูดคุยด้วยเนี่ย จะสนใจเรื่องของสินค้า แล้วก็สนใจเรื่องของแผนธุรกิจ สนใจเรียบร้อยแล้วนะฮะ สินค้าก็สนใจ แผนธุรกิจก็สนใจ ถึงเวลาพอจะชวนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่ห้องประชุม กลับหายตัวไปเลยครับทีนี้นะ
<laughs>
ไม่ยอมมาเลย เอ๊ะ จะทำยังไงดีครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ครับ
เออ ต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่าคนเราเนี่ยกลัวคำว่าห้องประชุมพอๆกับกลัวเข้าห้องเรียนนะ
อืมครับ
จริงไหม
ใช่ครับ
จำเวลาที่เรายังเป็นนักศึกษาหรือเป็นนักเรียนได้ไหมคะ
ครับ
เราเวลาเราพักเที่ยงเนี่ยเราจะมีความสุขไม่อยากให้ถึงเวลาเข้าห้องเรียนเลย
อ่า ครับ
แล้ววันไหนเป็นวันนักขัตฤกษ์เราก็จะดีใจที่โรงเรียนหยุดถึงแม้ว่าบางคนก็เรียนหนังสือเก่งนะ
ครับ ครับ
ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ คนเนี่ยจะรู้สึกกลัวคำว่าห้องประชุม
อ่า
มันหมายความว่าเขาจะต้องถูกจับเข้าไปนั่งนิ่งๆนานแค่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
ฟังใครพูดอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ไปไหนก็ไม่ได้ กลับบ้านก็ไม่ได้ ทุกคนกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการสลายความกลัวเนี่ยนะคะ
ครับ
จะต้องบอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพราะเมื่อกี้บอกแล้วนี่ สนใจสินค้า
สนใจแผนด้วย
สนใจแผนด้วย
ครับ
คำว่าสนใจแผนด้วยแสดงว่าเขาว่าอยากมีรายได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนคำว่าห้องประชุมนะคะ เป็นอะไรที่ทำให้คนที่เราไปชวนเนี่ยสบายใจมากขึ้นนะคะ ด้วยการบอกเขาว่าบางทีนะ การที่เราจะมีรายได้ที่ดีเนี่ย เราอาจจะต้องรู้เรื่องสินค้าบางตัว รู้เรื่องวิธีการทำงานง่ายๆ
ครับ
การเข้าห้องประชุมเนี่ยจะมีประโยชน์ การเข้า การเข้า เข้ารับฟังนะคะ การบรรยายในครั้งเนี้ยจะมีข้อดีสองอย่าง หนึ่งเนี่ยเธอจะได้มีกำลังใจและเธอจะได้เห็นว่ามีคนที่จริงๆบางคนอาจจะไม่ได้ดูดีอย่างเธอเลย
ครับ
เขาก็มาฟังแล้วเขาก็ทำได้ หรือเขาอาจจะมาเล่าประสบการณ์ที่เขาประสบความสำเร็จได้ทั้งๆที่เขาอาจจะมีต้นทุนของชีวิตน้อยกว่าเธอด้วยซ้ำไป ตรงนี้เธอได้เรียนรู้เลยนะ เธอได้อะไรที่มีค่ามากเลยนะ
ครับ
ข้อที่สองเนี่ยเธอจะได้รับฟังเรื่องเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เช่นเรื่องสินค้า เช่นเรื่องวิวิธีการชวนคน
อืม
เพื่อว่าอะไรฟังไปแล้วเนี่ยเวลาเราไปชวนจริงๆเนี่ยเพราะว่าเราสนใจรายได้ใช่ไหม เราไปชวนจริงๆ เราจะได้มีความผิดพลาดน้อยเช่นเขาก็จะมาเล่าว่าเขาชวนแบบนี้แล้วมันไม่ได้
ครับ
เธอก็อย่าไปชวนแบบนี้นะคะ
อืม <chuckles>
แล้วเขาจะเล่าว่าต้องชวนแบบนี้แล้วได้ เธอก็ชวนแบบเขาแค่นี้เอง
ครับ
เข้ามาในห้องของกิฟฟารีนห้องสัมมนาของ Giffarine เนี่ยสนุก ไม่ได้เหมือนอยู่ในห้องเรียนหรอก
ครับ
และที่สำคัญก็ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอน ไม่มีการกดดันให้ซื้อเท่านั้นเท่านี้ นี่ไม่ใช่นโยบายเรานะคะเดี๋ยวเรามาฟังสักครั้งหนึ่งแล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ไม่ต้องมาอีกก็ได้ แต่ถ้าเผื่อชอบเนี่ยวันหลังมันก็เป็นตัวช่วยนะ เธอก็อาจจะพาคนที่เขาอยากจะทำงาน แต่เธอพูดให้เขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เธอก็พาเข้ามาแบบนี้นี่ไงลองไปดูสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยต้องพูดแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นการ การเข้าที่ประชุมเนี่ย วิธีการชวนหรือวิธีการจูงใจเนี่ย อาจจะต้องทำให้ ให้เขาเรียกจินตนาการที่มันรู้สึกน่ากลัว น่ากลัวมันหายหายไป
หนึ่งให้น่ากลัวน้อยลงสองให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาไปเขาจะได้รับอะไร
อา ครับครับ
นะคะไม่ใช่เขาไปแล้วเขาต้องไปเจอเรื่องน่ากลัวยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับ
ต้องลบออกไปให้ได้ค่ะ
เหมือนบาง บางคนเขาก็จะ จะบอกว่าไปห้องประชุมเนี่ยเหมือนไปเจอทางลัด อ่า ในการที่จะไปศึกษาข้อมูลทางธุรกิจ
อืม
ชั่วโมงเดียวเนี่ยประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือไปได้เยอะเลย บางคนเขาบอกแบบนั้นนะคุณหมอ เขาบอกว่าห้องประชุมเนี่ยมีคนลองผิดลองถูกมาให้เราแล้ว ถึงเวลาเราไปเอาแต่ที่ลองถูกเข้ามา ไม่ต้องไปลองผิดเหมือนคนอื่น
เพราะเวลามีห้องประชุมบางทีเราจะมีการบรรยายส่วนหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไร
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะเชิญผู้ที่ประสบความสำเร็จมาเล่า
ครับ
และผู้ที่ประสบความสำเร็จเวลาเขาเล่าเนี่ยเขาไม่ได้เล่าแต่เรื่องที่เขาดีๆนะเขาจะเล่าตั้งแต่ว่าตั้งแต่ตอนเขาเข้ามาเนี่ยเขาเจออะไรบ้าง
ครับ ครับ
เขาลองผิดลองถูกอย่างที่อาจารย์เอดว่าเนี่ยนะคะ ทำอะไรไปแล้วถูกผู้มุ่งหวังหัวเราะบ้าง ถูกผู้มุ่งหวังแบบไม่เห็นด้วยต่อต้านบ้าง
ครับ
เขาก็เปลี่ยนวิธีใหม่เขาก็จะเล่าสิ่งเหล่านี้พอเราฟังแล้วเราจะได้รู้ว่าเราต้องไม่ทำอย่างนั้น เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็เจออย่างนั้นนั่นแหละ
ครับ
นะคะ เราก็ต้องมาหาวิธีที่ถูกอย่างที่เขากำลังจะแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทางลัดอย่างหนึ่งนะครับของคนที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับเราเนี่ยมาติว ติวติวติวเข้มนะเหมือนเราอ่านหนังสืออยู่บ้านเนี่ยเราก็อาจจะได้ระดับหนึ่งแต่พอเราไปฟังติวเตอร์เขามาติวหนังสือให้เราเนี่ยเขาก็จะเก็งข้อสอบให้มาอะไรให้
ติวเข้ม ต้องพูดว่าติวเข้มเลยค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามาติวประสบการณ์
ติวประสบการณ์
ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยโลกใบนี้เนี่ยเวลาที่มีสัมมนาใหญ่ๆ ทั้งทั่วโลกเลยนะคะ เวลาเขาเชิญคนที่ประสบความสำเร็จมาเล่าแนวคิดเนี่ยเขาจะเก็บเงินแพงมากนะคะ
ครับ
เก็บเงินกันแพงนี่เมืองนอกเนี่ยเก็บกันนี่ต้องได้เป็นแสนบาทก็มี ก็มีคนเสียสตางค์นะไปฟัง ไปฟังอะไรเหรอ
ครับ
ไปฟังวิธีคิดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการเข้าห้องสัมมนาของ Giffarine เนี่ยก็เหมือนกับเราไปฟังวิธีคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วระดับหนึ่ง วิธีคิดเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยผลักดันตัวเองได้เยอะมากเลยนะคะ
ครับ ครับลองดูนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มาแล้วก็จะชอบครับ เพราะว่าที่ประชุมเนี่ยสนุกกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ
มันสนุกค่ะค่ะ
ครั้งหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ว่าคำถามจากท่านผู้ชมท่านใดจะถูกนำมาออกอากาศในรายการของเรา วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ